สวัสดีทุกท่านครับพี่น้องวันนี้มาถึงแล้วครับผม ที่หน้าโลตัสสุขาภิบาล3นะครับผมพี่น้อง มาหอดจอดถึงแล้วครับผม กำลังรอตั้งของ check sound นะครับผม บอสกันมาหอดแล้วครับผม ศิลปินเราก็มาครบครับผม มีวันที่11 12นี่มีแต่เบอร์ใหญ่ๆเลยพี่น้องเวทีนี่ มีแต่แบบบึ้มๆเลย
ใหม่พัชรีกับมา งานนี้มีใหม่พัชรี มีไหมไทย มีนักร้อง
พี่ปูก็มาพี่ปู
ผมยาว พี่ปูพงศิษฐ์ก็มีเหรอ
ใช่
วันนี้เก้าอี้ประมาณนี้ อันนี้คือซื้อโต๊ะเหรอ ข้างนอกคือยืนใช่ไหม
นอกน่าจะยืน มีส้นฟิวร้านเบียร์ มีร้านเบียร์นิดนึง
วันนี้ชุดใหม่นะครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ชุดใหม่ของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ